สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาทงไฮทงนานะครับ มาเมืองเขานะครับ หลังจากที่ กับผมนะครับ ได้ ฉีดน้ำหมักนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหมัก ที่ตัวกับผมหมักเองนะครับ เป็นน้ำหมักที่หมักเอง ซึ่งสูตรและวิธีการหมักนะครับผมก็ได้ไปอบรมมานะครับ ในโครงการชาวนาอัจฉริยะ โครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสน ของอาจารย์อดิศร พวงชมพูนะครับ อาจารย์อดิศรพวงชมพูนะครับ อยู่ที่จังหวัดยโสธร นี่หลังจากฉีดมาได้นะครับ รอบที่สองแล้วนะครับ รอบรอบที่สองก็ฉีดมาได้สี่หามือแล้วนะครับ ตอนนี้เขากะ เริ่มมีใบแตกต่างจากที่เว้นระยะการฉีดนะครับ เขาก็เริ่มใบเขียวแล้วนะครับ คุณสมบัติของน้ำหมักนะครับ พี่น้องก็ตามที่ทราบกันนะครับสร้างจุลินทรีย์นะครับสร้างแคลเซียมให้กับต้นเขาหรือว่าพืชชนิดต่างๆนะครับ ต้นเขาก็แข็งแรงนะครับบ่ล่มนะครับบ่ล่ม เฮ็ดให้ต้นเขาแข็งแรงพร้อมนะครับสำหรับน้ำหมักตัวนี้นะครับ ครับพ่อพี่น้องสนใจนะครับ อยากได้น้ำหมักนะครับ ก็สามารถ inbox หรือว่าสอบถามได้ที่ตัวกับผม หรือว่าต้องการอยากได้หัวเชื้อนะครับมาหมักนะครับ ซึ่งหัวเชื้อตัวนี้นะครับ หมัก มีไว้ที่เดียวนะครับ หัวเชื้อซื้อมาไว้ที่เดียวนะครับมาหมักนะครับ สามารถต่อยอดนะครับ ต่อยอด ต่อหัวเชื้อ ใส่ได้ เป็นสิบสิบยี่สิบปีเลยนะครับบ่ต้องไปซื้อดุบ่ต้องไปซื้อบ่อยนะครับเราสามารถต่อหัวเชื้อได้ สำหรับน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ น้ำหมักชีวภาพนะครับ ที่ทางอาจารย์อดิศรนะครับ และทีมงานนะครับ เพิ่นได้คิดค้นน้ำหมักนะครับ จุลินทรีย์น้ำหมักชีวภาพน้ำหมักแคลเซียม ซึ่งเพิ่นเอิ้นน้ำหมักชนิดนี้ว่าสรรพสิ่งน้ำนะครับ ซึ่งสรรพสิ่งน้ำ รวมๆแล้วก็คือนะครับ รวบรวมแหล่งอาหารของพืชนะครับบ่ว่าที่เป็นจุลินทรีย์นะครับ แคลเซียม หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง ตอนนี้เขากะแตกกอดีครับ พี่น้องครับ เขาก็แตกกอดี นี่ครับ เขาก็ต้นลำต้นแข็งแรงนะครับมึงแล้ว ตอนนี้เขา เขา บิ่งนี่นะครับ ทำการหว่านนะครับ ปลายเดือนพฤษภาคม มือนี้กะ สามสิบสิงหาคมนะครับ ก็คาดว่านะครับ กลางเดือนหน้าก็คือสี ตั้งท้องนะครับ หรือว่าม่านนะครับ ช่วงนี้ครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับเจ็ดโมงเช้านะครับ เป็นบรรยากาศที่ครึ้มเครือครึ้มเครือนะครับหลังจากฝนตกมา สามสี่มือนะครับตกกับพ่อได้น้ำครับพี่น้องครับตกแบบลิ่นๆนะครับ บ่มีน้ำขังเข่านะครับ เข่าบิ้งนี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าผมบ่ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่แบบสูตร ฉีดฮอร์โมนอย่างเดียวนะครับฉีดฮอร์โมนอย่างเดียว ก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวนานะครับทุกท่าน ปีนี้นะครับก็ขอให้ฝนฟ้านะครับตกมาดีๆแน่นะครับนี่ก็ เหลืออีกบ่กี่มือนะครับก็สิ้นสุด หน้าฝนแล้วนะครับสิ้นสุดฤดูฝน ก็ที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ฝนก็ยังบ่ตกเป็นน้ำเป็นตอนนะครับ ส่วนที่ทางตกก็ตกจนน้ำท่วมนะครับพี่น้อง ส่วนที่บ่ตกก็บ่ตกเลย ตกก็ บ่พอที่มีน้ำใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับพี่น้องที่ใส่ปุ๋ย สำหรับน้ำหมักนะครับมื้อนี้ผมบ่ได้นำมานำนะครับมื้อนี้ผมบ่ได้นำมานำอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านผมก็จีทายให้พี่น้องในเมืองนะครับว่าน้ำหมักตัวที่ผม อ่ากับผมบอกถึงนะครับเป็นหน้าตาแบบใดนะครับเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำหมักชีวภาพ นะครับซึ่งอาจารย์อดิศรพวงชมพูนะครับเป็นได้ตั้งชื่อว่าสรรพสิ่งน้ำนะครับหมายถึง แหล่งรวมอาหารนะครับแบบชนิดน้ำนะครับซึ่งสูตรการเทศปุ๋ยของเพิ่นนะครับ มีทั้งแบบ เป็นก้อนนะครับเพิ่นใส่ชื่อว่าสรรพสิ่งก้อน และแบบแห้งใส่ชื่อว่าสรรพสิ่งแห้งหรือว่าสรรพสิ่งผงนะครับและสรรพสิ่งน้ำที่ผมได้เว้าไปนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับน่าจะมีฝนนะครับน่าจะมีฝนลิ่นๆลงมาแน่นะครับพอยืดอายุเขาได้นะครับถึงถือว่ามีน้ำทา แซ่ขังในหน้าเขานะครับก็ขอให้ยืดอายุ ต้นเขาไปได้นะครับเนาะจักหน่อยก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับ ปีนี้แล้วจังไดก็ให้เขานะครับได้เต็มเหล่ากันทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับสิพาพี่พน้องนะครับไปเมืองสรรพสิ่งน้ำนะครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับเดินสำรวจไฮหน้านะครับเดินสำรวจหน้าเขาก่อนนะครับพี่น้อง ก่อนที่เข้าบ้านก็ ขอหักหน่อไม้นะครับขอเก็บหน่อไม้ไปต้มไปเจียวก่อนพี่น้องหรือว่าสินำไปแกงนะครับพอดี หน่อไม้อยู่หน้ามันกำลังขึ้นหน่อนะครับได้หลายหน่อแล้วนะครับ เอาหน่อไม้ไปต้มแจ่วนะครับกินกับป่นกับแจ่วนะครับ หรือว่าสินำไปแกงก็ดีนะครับสำรวจมันก็ได้มีหลายหน่ออยู่นะครับพี่น้อง เป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ครับพี่น้องครับ นี่คือถังบรรจุนะครับสรรพสิ่งน้ำนะครับหรือว่าปุ๋ยน้ำหมักที่ผมได้เว้าถึงนะครับ ผมได้บรรจุไว้อยู่ที่ถังสองร้อยลิตรนะครับตอนนี้ก็ใส่ไปเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับ สามารถต่อยอดได้นะครับต่อหัวเชื้อได้นะครับหลังจากที่เราใส่เหลือประมาณจักห้าสิบลิตรนะครับเราก็ ต่อนะครับ ต่อหัวเชื้อนะครับต่อหัวเชื้อได้นะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาออกมาใส่แล้วนะครับ ใส่หลายอย่างแล้วนะครับก็เหลืออยู่พอได้ใส่นะครับ บางทีมีเวลานะครับก็บรรจุเป็นลิตรไว้นะครับว่าจะไปฉีด พ่อแม่พี่น้องนะครับจะพึ่งเสื้อนะครับจะพึ่งเสื้อในสิ่งที่ผมบอกไปนะครับลองนำไปใส่มือก็ได้ก็ดีก่อนนะครับให้เห็นผลผลิตก่อนนะครับ ค่อยเสื้อนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ต้องลองด้วยตัวเจ้าของเองก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นหลอกได้ตัวได้นะครับ ฝากไว้นะครับพี่น้องครับสำหรับการ ให้การติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางกับผมนะครับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง